สวัสดีค่ะ CLP ค่ะรถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปก ไม่จกตานะคะ ใครสนใจอยากซื้อรถไฟฟ้านะคะ ที่ผลิตใหม่ตามคำสั่งซื้อเลือกสีได้นะคะ ส่งทั่วประเทศต้อง CLP ค่ะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ service บริการหลังการขายถึงหน้าบ้านไม่ต้องยกรถมาให้เสียเวลาค่ะ และรถที่เห็นข้างหลังนี้นะ คือรถไฟฟ้านะคะ รุ่น M-04 กอล์ฟไฟฟ้า4ที่นั่งนะคะ 79,900 บาทค่ะ วันนี้ต้นอ้อจะรีวิวคันนี้นะ คันนี้คือสีเหลือง น่ารักมากๆ คันนี้นะคะ เป็นสีเหลืองมินเนี่ยนนะ เป็นสีเหลืองที่สีเหลืองแบบจริงใจจริง ๆนะคะ มาชมใกล้ๆเลยค่ะนะคะ คันนี้เนี่ยนะคะ ลูกค้าเป็น FC นะคะของช่อง CLP Car เรานะ ก็สั่งนะคะรุ่น M-04 นะ4ที่นั่งนะคะ ข้างหน้า 2 ที่นั่งนะคะ ข้างหลัง 2 ที่นั่ง ปรับเป็นกระบะได้นะคะ และเป็นการขับแบบพวงมาลัย ซ้ายพวงมาลัยเบามากๆเห็นไหมนี่ขนาดหมุนนะคะ หมุนพวงมาลัยยางล้อเนี่ยก็หมุนไปด้วยนะ นี่บ่งบอกในเรื่องอะไร พวงมาลัยเบาค่ะนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ ที่ต้องการจะซื้อรถสักคันหนึ่งนะคะ ใช้ในวัยเกษียณนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะ ข้างหน้าจะนั่งแบบนี้นะสองที่นั่ง เป็นสองที่นั่งที่นั่งได้จริงสำหรับคนไซส์ปกตินะคะ คนไซส์ปกตินั่งสองคนเรียงกันได้เลยนะแล้วก็จะมีเหยียบคันเร่งนะคะ เหยียบคันเร่งนะคะ ตรงนี้นะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็เบรกมือนะ ก็จะมีนะคะตรงนี้ค่ะ นะเวลาคลายเบรกมือนะคะ ก็เหยียบนะคะหนึ่งครั้งเบรกมือจะคลายค่ะ เบรกมือนะคะ ใช้ในกรณีว่าจอดบนทางลาดชันทาง slope เนาะ ก็สามารถมีเบรกมือได้ด้วยนะคะ ตรงนี้หน้าคอนโซลนะ ฟังก์ชันการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะง่ายสะดวกสบายนะ หน้าจอเป็นระบบดิจิตอลตัวเลขค่ะ บ่งบอกในส่วนอะไร ความเร็วนะคะ ระยะทางที่ขับไปแล้วก็แบตเตอรี่คงเหลือขึ้นที่หน้าจอเลยนะ รถคันนี้เนี่ยจะมีความเร็วนะคะ สูงสุดนะคะ ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้วก็สามารถที่จะปรับความเร็วนะคะ ได้ 3 ระดับนะคะ ระดับ1เนี่ยล็อกความเร็วนะ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ระดับ 2 ค่ะ ล็อกความเร็วนะคะ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ระดับ 3 นะคะ ความเร็วสูงสุดเลยนะคะ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นปุ่มนะคะ D เดินหน้า R ถอยหลังค่ะ จะเป็นเสียงสัญลักษณ์เสียงติ๊ดติ๊ดนะคะ นี่ตัวนี้เดินหน้านะ อันนี้ตัว R ถอยหลังนะคะ จะเป็นปุ่มกลมๆนะคะ ง่ายต่อการใช้งานนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะใบปัดน้ำฝนค่ะ ใบปัดน้ำฝนนะคะ ตบนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ใบปัดได้กรณีว่าฝนนะคะ ใช้ปัดฝนแล้วก็ปัดอย่างนี้นะคะตบอย่างนี้นะคะเห็นไหมค่อนข้างง่ายนะ ด้วยกระจก ข้างหน้านะ เป็นกระจกแท้ นิรภัยค่ะ เป็นกระจกแท้ 100% เกรดนิรภัย 100% เวลาแตกเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ กระจกนิรภัยดียังไง ระยะยาวเนี่ย เวลาเช็ดถูเนี่ยไม่ขุ่นไม่มัวอยู่แล้ว 2 เวลาแตกเป็นเม็ดข้าวโพดค่ะ ใช้กันไปยาวๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะพวงมาลัยนะคะ ก็จะหมุนลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแตรค่ะ นะคะ เป็นแตรนะคะ สตาร์ทรถนะ จะใช้เป็นการสตาร์ท2แบบนะ ก็จะมีรีโมทนะคะ กุญแจนะคะ แล้วก็รีโมทนะคะ ก็สามารถใช้รีโมท แล้วก็รีโมทอันนี้เป็นสัญญาณกันขโมย ให้ด้วยนะคะ แถมไปให้ทุกคันค่ะนะคะ แล้วก็กุญแจอันนี้จะเป็นกุญแจสำหรับเปิดส่วนท้ายแล้วก็เปิดกระบะนั่นเองค่ะนะคะ การสตาร์ทนะคะ แบบ manual ก็ใช้กุญแจเสียบนะ เสียบตรงนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เปิดนะคะ พอเปิดเสร็จหน้าจอติดนะ ตรงนี้เนี่ยฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีนะคะ เป็น ที่นะคะ เปิดไฟค่ะนะคะ การเปิดไฟนะคะ เราจะหมุนแบบนี้นะคะ หมุนนี้นะสัญลักษณ์เปิดไฟตรงนี้นะ แล้วก็ตบไฟเลี้ยวนะคะ ก็ตบนะคะ ตบขึ้นลงค่ะ เป็นซ้ายขวานะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งขวานะคะ แล้วก็นี่ฝั่งซ้ายนะ แล้วเพิ่มเติมคืออะไรนะคะ ไฟฉุกเฉินนะคะ จะอยู่นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็น ปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะ ให้กดค่ะ กดนะคะ ไฟฉุกเฉินจะทำงานนะคะ แล้วถ้าไม่ใช้ให้ดึงนะคะ ดึงสลักตรงนี้ค่ะ ดึงนะคะปึ๊บนี่เลย แล้วก็มาในส่วนนี้ค่ะ ตรงนี้วิทยุ MP3 USB นะคะ Bluetooth นะคะ เชื่อมกับมือถือฟังเพลงได้เลย นี่ลำโพงซ้ายขวาสองฝั่งนะคะ สามารถที่จะใช้ลำโพงนะคะ ฟังเพลงได้ ฟังวิทยุได้ เสียบ USB ฟังเพลงเป็นวิทยุ MP3 ได้เลยนะคะ เพิ่มเติมตรงนี้นะ ที่วางแก้วกาแฟขับรถไปชิวๆไปกินกาแฟ จิบกาแฟซื้อกาแฟ หรือใส่ขวดน้ำตรงนี้ทำได้นะคะ ไม่ใช้ก็ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะนะคะ ส่วนกระจกนะคะมองข้างนะคะ ก็สามารถที่จะปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนได้เลยนะนี่ มันสามารถปรับองศานะคะ ตรงนี้นะคะ ปรับองศาได้เลยนะ ปรับองศาตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่นั่งค่ะ ที่นั่งสองที่นั่ง นั่งได้จริงสำหรับคนไซส์ปกติ แล้วก็นะคะ ที่วางขาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ นั่งได้สบายค่ะนะคะ นั่งได้สบายเลยนะคะ แล้วก็มีที่พักแขนนะคะขึ้นลง ให้ด้วยค่ะนะคะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนแถว2 2ที่นั่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เนี่ยรับน้ำหนักได้ 300 กิโลนะคะ ชาร์จ 1 ครั้งขับได้ 30 ถึง 40 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟบ้าน 1 ครั้งนะคะ 2 ที่นั่ง เข่าไม่ติดเหลือที่วางขาอย่างเยอะนะคะ ดังนั้นหายห่วงนะ คนตัวยาวตัวใหญ่ จะเข่าจะติดไหมตรงนี้หายห่วงเพราะรถของเราช่วงยาวนะคะ ใต้ที่นั่งคนขับค่ะ ใต้ที่นั่งคนขับนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะคะ มีแต่แบตเตอรี่ทั้งหมด 5 ก้อนนะคะ 1 2 3 4 5 นะ ขนาด 60 โวลต์ 25 แอมป์นะ แล้วที่สำคัญนะ ความ safety ต้องมาก่อนนะคะ จะมีเบรกเกอร์ค่ะ ตรงนี้นะ สามารถจะใช้เบรกเกอร์นะคะ ปิดสวิตช์นะคะ กรณีว่าเราไม่ใช้รถเป็นระยะเวลานาน ปิดเบรกเกอร์ ป้องกันแบตเตอรี่คายประจุก็ป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมนะคะ ไปต่างจังหวัด ไปต่างประเทศนะคะ หลายหลายสัปดาห์ สามารถปิดเบรกเกอร์ได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อนแล้วปิดเบรกเกอร์ และเบรกเกอร์มีข้อดีอะไร ป้องกันการลัดวงจร กรณีว่าเราชาร์จแบตทิ้งไว้นะคะ ป้องกันการลัดวงจรได้นะคะ ตรงนี้เบรกเกอร์จะทำหน้าที่เป็น safety cut ให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะ ที่ชาร์จอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องชาร์จนะคะ เราจะมีอะแดปเตอร์แถมไปให้ ตรงนี้เสียบได้เลยค่ะ เสียบนะคะ อะแดปเตอร์ชาร์จไฟบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็ การชาร์จนะคะ จะมีช่องลมสำหรับระบายอากาศค่ะนะคะ เพื่อเวลาชาร์จมันจะไม่ได้ร้อนเกินไป ส่วนท้ายค่ะ ท้ายตรงนี้นะคะ จะเป็นกล่องเก็บของนะคะ ก็เวลาเปิดกล่องเก็บของนะ เราจะใช้กุญแจนะคะ เปิด การเปิดนะ นี่ค่ะ จะเป็นระบบโช้คอัพนะคะ ค้างกล่องไว้นะคะ เพื่อง่ายต่อการใช้งานนะคะ หยิบของใส่ของนะคะ แล้วก็เปิดปิดใช้กุญแจอย่างเดียว ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าของจะหายนะคะ แล้วก็การชาร์จนะ เป็นการชาร์จแบบไฟบ้านอะแดปเตอร์แถมไปให้ทุกคัน จะมีทั้งตัวตั้งเวลานะคะ กับตัวอะแดปเตอร์ใช้เสียบเข้ากับไฟบ้านได้เลย อันนี้จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะก็คือเสียบเข้ากับ ช่องเสียบนะคะ ในส่วนของ ถังแบตเตอรี่ได้เลยนะคะนี่เลยค่ะแถมไปให้ทุกคันนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับปลั๊กไฟแล้วค่ะช่วงล่างค่ะช่วงล่างจะเป็นระบบดิสเบรกนะคะระบบดิสเบรกจะมีข้อดีคืออะไรจะมีผ้าเบรกมีจานเบรกน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกนะคะโช้คสปริง4ต้นนะคะทำให้การเบรกเมื่อมีผ้าเบรกมีจานเบรกทำให้การเบรกค่อนข้างแน่นหนึบนะคะระยะยาวเบรกแน่นหนึบจริงๆนะคะในเมื่อตรงนี้นะ การใช้งานเพิ่มเติมนะจะมีสลักค่ะในส่วนท้ายนะคะ จะมีสลักนะคะสำหรับดึงค่ะ ดึงเสร็จนะคะงัดกระบะค่ะนี่คือ signature ของรถไฟฟ้า CLP Car ของเรานะ ปรับเป็นกระบะได้ค่ะซึ่งกระบะนะคะสามารถใช้งานได้สารพัดเลยนะใช้งานได้สารพัดก็คืออะไรใส่น้องหมาน้องแมวบรรทุกของเทิร์นของสูงได้เลยนะดังนั้น 2 in 1 ขับใช้งานได้สารพัดเวลาใช้งานเสร็จนะคะ เราจะนั่งนะก็สามารถที่จะ ปิดนะคะ ปิดกระบะนี่เลยนะคะนี่แล้วนั่งได้ซึ่งไม่ต้องกลัวว่าของจะหายเพราะอะไร เป็นระบบล็อก2ชั้นค่ะไม่สามารถเปิดกระบะจากข้างนอกได้เลย ต้องเปิดจากท้ายเท่านั้นและการเปิดด้วยส่วนท้ายก็ต้องใช้กุญแจด้วยนะคะดังนั้นเวลาไปไหนมาไหนหายห่วงว่าของหายเนาะไม่ต้องห่วงเลยนะทีนี้เนี่ยในส่วนการใช้งาน ฝั่งนี้ค่ะ นะคะข้างหน้านะเพิ่มเติมก็จะมีตะกร้าใส่ของค่ะสามารถใส่ของนะคะเล็กๆน้อยๆได้เลยนะถุงกงถุงแกงใส่ถุงใส่อะไรเล็กน้อยได้เลยนะหรือบางท่านเนี่ยปรับนะคะใช้งานเป็นตะกร้าใส่น้องหมาน้องแมวตัวเล็กๆอันนี้ใช้ได้นะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะคะกันชนนะคะก็มีทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ยางนะคะจะเป็นยางแบบเติมลมค่ะไม่มียางในนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาจะไป maintenance ไปปะนะคะสามารถที่จะ ดูแลได้เหมือนยางรถยนต์เลยนะคะ คันนี้คือสีเหลือง มินเนี่ยนค่ะเป็นสีเหลืองที่แท้ทรูนะคะแล้วก็ ใครชอบสีไหนๆสั่งทำสีได้เลยนะคะ ในเมื่อเรารีวิวภาพรวมแล้วนะคะก็สามารถที่จะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูในส่วนของการขับนะคะการขับนะคะก็ อย่างที่บอกค่ะว่าความเร็วสูงสุด 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เราจะเริ่มจากระดับ 1 ระดับ 1 จะล็อกความเร็วค่ะ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระดับ 2 ล็อกความเร็วนะคะ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนระดับ 3 นะคะความเร็วสูงสุด 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดินหน้าถอยหลังได้ต้นอ้อจะเริ่ม ระดับ 1 ก่อนแต่จะขอถอยหลังก่อนนะคะ ขอถอยหลังก่อนนะคะ เวลาถอยหลังนะคะจะเป็นเสียงดังติ๊ดติ๊ดค่ะ นะคะเวลาถอยหลังเนี่ยให้ระดับ1ก็พอนะคะเพราะว่าระดับ1ความเร็ว20ไม่ต้องเร็วมากนะเบรกค่ะนี่ค่ะ เดินหน้าเป็นตัวดีนะคะ เอาเลยค่ะไปเลย สังเกตต้นอ้อขับระดับ1นะคะ การขับออกตัวไม่กระชากและค่อนข้าง smooth ลงหลุมลงบ่อก็ค่อนข้างนิ่มเลยนะคะแล้วก็นี่จะลองไปที่กรวดๆหน่อย ที่มันเป็นหลุมบ่อจะเป็นยังไงอ้าวก็ขับสบายนะคะ ขับสบายแล้วก็ไม่กระชากระดับ2ความเร็ว30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่กระชากเช่นเดียวกันค่ะนะคะ เวลาเราหมุนนะหมุนพวงมาลัยก็ค่อนข้างเบานะคะแล้วก็ระหว่างขับเปลี่ยนเกียร์เป็นระดับ3เป็นยังไง ความเร็วระดับ3 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะไม่กระชากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยนะคะก็ขับชิวๆนะ เบรกกระทันหัน นี่ค่ะ เบรกกระทันหันได้อย่างดีค่ะ เดินหน้า ถอยหลังนะคะก็ สามารถที่จะ ปรับความเร็วได้ตามใจชอบเลยค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าขับยังไม่ชินเนี่ยแนะนำว่าระดับ1ก็พอนะคะระดับ2ระดับ3เนี่ยก็ค่อยไล่ step ไปตามความชำนาญของแต่ละท่านนั่นเองนะคะ ขับเสร็จแล้วนะคะรถไฟฟ้าควรจะ ปิดรถให้หน้าจอดับก่อนนะคะ เพราะไม่งั้น อารมณ์เหมือนสตาร์ทรถตลอดเวลาจะเปลืองแบตค่ะนะคะ คันนี้รถไฟฟ้าคันนี้จะมีความยาวที่2เมตร20นะคะแล้วก็มีความสูงของตัวรถ เมตร65เซนแล้วก็จะมีความกว้างของตัวรถนะความกว้างนะคะอยู่ที่ประมาณ1เมตรค่ะนะคะดังนั้นนะคะ ใครสนใจอยากจะใช้รถนะคะใช้ในงานธุรกิจต่างๆนะคะหรือใช้ในครอบครัวให้คุณพ่อคุณแม่นะคะก็สามารถที่จะเลือกรุ่นนี้ได้เลยนะคะแต่ต้องแจ้งก่อนนะว่ารุ่นนี้มันเป็นการขับเหมือนรถยนต์นะคะ ก็คนที่ขับรถยนต์เป็นอยู่แล้วขับได้แน่นอนแต่คนที่ขับรถยนต์ไม่เป็นจะต้องไปหัดนิดนึงนะคะเพราะว่าใช้ทักษะเหมือนการขับรถกอล์ฟรถยนต์นั่นเองค่ะรุ่นนี้นะคือรถไฟฟ้ารุ่น M-04 นะคะ 79,900 บาทราคานี้ยังไม่รวมส่ง แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนะสามารถสั่งนะคะผลิตนะคะเลือกสีได้เลยนะอย่างเจ้าเนี้ยเลือกสีก็คือเป็นสีเหลืองมินเนี่ยนนะสวยมากๆนะคะส่งทั่วประเทศเรามี service ทั่วไทยไม่ต้องยกรถมาให้เสียเวลาอะไหล่มีทุกชิ้นค่ะสามารถนะคะสแกน QR Code นะคะหรือว่าโทรมานะคะตามเบอร์ที่ขึ้นตรงนี้นะคะ การสั่งซื้อมีมัดจำ5,000 บาทค่ะ แล้วก็ที่เหลือชำระปลายทางตอนรับรถนะคะ รอสินค้า 7 วันนะคะ นับจากวันที่สั่งซื้อนั่นเอง รอไม่นาน ได้ของดีตรงใจ 100%นะคะ เพราะว่าอะไรตรงปกไม่จกตานั่นเองค่ะ วันนี้นะต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ